ภาพมุมสูงนะคะ นี่ มีความสุขไหมได้มานาเนี่ย
มีความสุขมากเลยค่ะ
มีความสุขมากเลยร้อนก็ร้อน <laughs> เดินเล่นเดี๋ยวไปดู
แม่นี่ไงตรงนี้ที่พ่อที่พ่อเอามอเตอร์ไซค์มาพักตรงนี้แล้วก็มาพักกับพ่อด้วย
อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ก็มีเกี่ยวบ้างแล้วนะคะ
นี่ไงเศษข้าว
ตรงนี้น่าจะเป็นมะลิเบาค่ะ
เศษข้าวค่ะนี่
อืม
ทุกคน
โอ้ทุกคนดูสิคะ
เยอะมากเลยค่ะ
เราเยอะมากเลยน้ำมันแห้งไงลูก
เป็นที่
เดี๋ยวแล้วพับพับกระสอบ
โอ้ โอ้ตรงโอ้ยมันจะเอาน้ำมา อันนี้น้องหยกนะคะ อันนี้ มุดไปเลยดิเล่า โอ้ย
อือ
เว้ย เอานี้มันหนีบหนูอะแม่
เอาเข้าไปข้างในลูก
ตอนน้ำท่วมอ่ะมันหาปลายากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันลึกไงฮะ
อืม
โอ้ตรงนี้ก็เยอะ
ไปข้างใน
ได้มาเยอะเลยนะคะทุกคนโอ้ มีแต่ตัวดื้อๆเลยค่ะ เราไม่ได้ตัวใหญ่มาแต่อย่างน้อยเราก็ได้ตัวเล็กมานะคะว้าว